วันนี้ไข่ตุ๋นหมูสับใส่วุ้นเส้นครับแจ็คทำในกระทะแบบนี้เลยนะน่าทานทำง่ายรสชาติอร่อยนี่ครับนุ่มๆเด้งๆแบบนี้ทางบ้านลองจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามกันดูนะอร่อยมากขั้นตอนแรกเตรียมชามมาเลยครับแจ็คใช้ไข่ไก่ทั้งหมด5ฟองวันนี้ไม่ต้องปรุงนะครับสำหรับไข่ไก่เนี่ยตอกลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันเพราะว่าขั้นตอนในการปรุงจะอยู่ในกระทะนะครับรสชาติเนี่ยเข้มข้นแน่นอนสำหรับตัวไข่แค่ตีเฉยๆครับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปวุ้นเส้นที่แจ็คใช้ในวันนี้เป็นวุ้นเส้นสดนะครับใส่ลงไป1กำมือใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับให้ไข่เคลือบวุ้นเส้นให้ทั่วๆนะครับได้แบบนี้ก็พอแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะครับสำหรับไข่กับวุ้นเส้นทีนี้ก็ตั้งกระทะกันได้เลยครับขั้นตอนแรกเนี่ยแจ็คจะเจียวกระเทียมก่อนส่วนน้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันหมูครับนำออกมาจากตู้เย็นก็จะเป็นไข่แบบนี้นะละลายน้ำมันหมูก่อนครับสำหรับปริมาณของน้ำมันก็เอาให้พอดีกับกระเทียมนะครับกระเทียมแจ็คใช้2ทัพพีใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะเจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบได้เลย และตอนนี้กระเทียมเหลืองกรอบได้ที่แล้วนะครับอย่าให้สีเข้มไปกว่านี้นะเดี๋ยวจะติดขมให้เราตักแบ่งเก็บไว้ด้วยนะครับประมาณครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไว้โรยหน้าครับที่เหลือในกระทะเนี่ยก็เหลือไว้แบบนี้นะครับ นี่ส่วนนี้เราจะเก็บไว้ตอนนี้เรายังใช้ไฟกลางอยู่นะครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปครับหมูสับเป็นหมูสับปนมันได้นะครับปริมาณของหมูสับที่ใช้ก็คือ400กรัมพอใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับกลิ่นจะหอมมากๆและถ้าใครสนใจกระทะสแตนเลสใบนี้นะครับราคาถูกมากไม่เป็นสนิมแถมล้างง่ายร้อนเร็วและไม่ติดกระทะแบบนี้เลยนะครับดีมากๆแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้แล้วกดสั่งซื้อกันได้เลยครับทีนี้ก็ให้เราใส่น้ำลงไป400มิลลิลิตรแล้วเริ่มปรุงรสครับซอสหอยนางรมครับใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับแจ็คใช้1ช้อนโต๊ะเท่ากันเลยนะตามด้วยพริกไทยครับใส่เล็กน้อยแค่นี้พอคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่แค่นี้ก็กลิ่นหอมรสชาติอร่อยแล้วนะครับสำหรับไข่ตุ๋นในกระทะของเราทีนี้ไปหยิบไข่กับวุ้นเส้นมาได้เลยครับคนคลุกเคล้าอีกเล็กน้อยนะแล้วก็เทลงไปขณะนี้น้ำยังไม่ร้อนนะแค่อุ่นๆครับในกระทะ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนพลิกไปพลิกมาให้เข้ากันแบบนี้ นะครับจะออกมาเป็นไข่ตุ๋นเลยครับทีนี้ปิดฝาทิ้งไว้ปิดฝาอบทิ้งไว้เป็นเวลา8นาทีในไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะพอครบ8นาทีเปิดฝาเนี่ยหอมลืมเลยนี่ครับใส่กระเทียมเจียวที่เราเหลือไว้ลงไป นี่ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ครับเดี๋ยวไปใส่ในจานอีก แล้วก็ต้นหอมซอยครับใส่ลงไปโอ้โหกลิ่นหอมมากเวลาจะตักไปทานก็ตัดเหมือนพิซซ่าเลยครับนี่ครับใช้ตะหลิวตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะไข่จะนุ่มๆเด้งๆนะครับน่าทานกลิ่นหอมอร่อยครับเมนูนี้ทำง่าย
ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยฟินแน่นอน นะครับตักเป็นชิ้นๆชิ้นๆแบบนี้นะใส่ในจานลงไปใช้